ถ้าเรากำลังมองหาหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเทรนด์ AI แล้วก็ Data Center แต่ว่าไม่อยากเข้าไปเสี่ยงกับหุ้นเทคที่ราคาวิ่งไปไกลมากๆแล้ว จะเป็นไปได้ไหมคะว่าคำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึง อย่างเช่น หุ้นโรงไฟฟ้า วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบริษัท NextEra หรือ NEE ค่ะ ยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานสะอาดที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยในฐานะ บริษัทสาธารณูปโภคธรรมดาธรรมดา แต่ตอนนี้กำลังมีความร่วมมือครั้งสำคัญกับ Google เพื่อขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐานสำหรับยุค AI โดยเฉพาะเลยค่ะ
ใช่ครับ คือภาพของ NEE ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมบริษัทที่ดูเหมือนจะน่าเบื่ออย่างโรงไฟฟ้า ถึงกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการปฏิวัติ AI ได้ เราจะวิเคราะห์กันตั้งแต่โครงสร้างธุรกิจที่ไม่เหมือนใคร สถานะการเงิน แล้วก็ความได้เปรียบในการแข่งขันที่แข็งแกร่งมาก และที่สำคัญที่สุดเลย คือกลยุทธ์ที่กำลังผูกอนาคตของบริษัทไว้กับความต้องการพลังงานที่แทบจะไม่มีที่สิ้นสุดของ AI เลยครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากรายงานผลประกอบการ แล้วก็บทวิเคราะห์ต่างๆ ณ ช่วงปลายปี 2025 ครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่โครงสร้างธุรกิจกันก่อนเลยดีกว่า เพราะเท่าที่ดูข้อมูลมา NEE นี่ไม่ใช่บริษัทสาธารณูปโภคธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ แต่มี 2 ธุรกิจหลักที่แตกต่างกันชัดเจนอยู่ใต้ร่มเดียวกัน
ถูกต้องครับ นี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้NEE แตกต่างเลย มันเหมือนมีเครื่องยนต์ 2 ตัวที่ทำงานเสริมกัน ตัวแรกคือขาธุรกิจดั้งเดิมที่มั่นคงมาก ๆ นั่นคือ Florida Power and Light หรือ FPL
FPL
ใช่ครับ นี่คือเสาหลักของอาณาจักร NEE เลย FPL เป็นบริษัทสาธารณูปโภคด้านไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ให้บริการลูกค้ามากกว่า 12 ล้านคนในรัฐฟลอริดา ซึ่งเป็นรัฐที่ทั้งเศรษฐกิจและประชากรเติบโตสูงเป็นอันดับต้น ๆ ของประเทศมาตลอด
พอพูดว่าเป็นธุรกิจสาธารณูปโภคในฟลอริดา เข้าใจว่านี่คือธุรกิจที่รายได้ค่อนข้างจะแน่นอน คาดการณ์ได้ง่าย เพราะว่าอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ โมเดลธุรกิจของ FPL เป็นแบบ Regulated Utility คือมีรายได้และผลตอบแทนที่ค่อนข้างแน่นอนภายใต้กรอบที่หน่วยงานกำกับดูแลของรัฐกำหนดไว้ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือ กรอบการกำกับดูแลของฟลอริดาค่อนข้างจะเอื้อประโยชน์ให้บริษัทนะครับทำให้ FPL ได้รับอนุญาตให้มีอัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น หรือ ROE อยู่ที่ประมาณ 10.6%
10.6%
ครับ ซึ่งถือว่าสูงเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม รายได้จากส่วนนี้คิดเป็นสัดส่วนมากถึง 60-70%ของรายได้รวมทั้งหมดเลย เปรียบเสมือนสมอเรือขนาดใหญ่ที่สร้างกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งให้กับบริษัทแม่ครับ
ถ้า FPL คือสมอเรือที่สร้างความมั่นคงแล้ว แสดงว่าเครื่องยนต์อีกตัวก็ต้องเป็นส่วนที่สร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดดแน่ ๆ เลย
นั่นคือ NextEra Energy Resources หรือ NERE ครับ
NERE
ครับ นี่คือเครื่องยนต์แห่งการเติบโตที่แท้จริง และเป็นส่วนที่ทำให้ NEE มีความพิเศษ NERE เป็นผู้ผลิตพลังงานหมุนเวียนทั้งจากลม และแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ยังเป็นผู้นำด้านระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ หรือ Battery Storage ด้วยครับ ธุรกิจส่วนนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลเหมือน FPL แต่จะหารายได้จากการขายไฟฟ้าผ่านสัญญาระยะยาว ที่เรียกว่า Power Purchase Agreements หรือ PPA ให้กับลูกค้าองค์กรต่างๆ
ลูกค้าองค์กรในที่นี้หลักๆ ก็คือกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ที่ต้องการพลังงานสะอาดจำนวนมหาศาล ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ลูกค้าหลักๆของ NEER ก็คือกลุ่ม Big Tech บริษัทอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ต้องการพลังงานสะอาด แล้วก็ต้องการล็อกต้นทุนค่าไฟฟ้าในระยะยาว สัญญา PPA นี้มักจะมีอายุประมาณ 15-20 ปี ซึ่งแม้ NEER จะอยู่ในตลาดเสรี แต่การมีสัญญาระยะยาวแบบนี้ก็ช่วยให้รายได้มีความแน่นอนสูง ไม่ได้ผันผวนไปตามราคาตลาดพลังงานแบบรายวัน ดังนั้นถึงแม้สัดส่วนรายได้ของ NEER จะอยู่ที่ประมาณ 30-40%แต่นี่คือส่วนที่โตเร็วที่สุด และเป็นส่วนที่เชื่อม NEER เข้ากับ megatrend ของโลกอย่างแท้จริงครับ
พอเห็นภาพโครงสร้างธุรกิจที่สมดุลมากเลยค่ะ มีทั้งส่วนที่มั่นคงเหมือนเรือบรรทุกเครื่องบิน แล้วก็ส่วนที่โตเร็วเหมือนเครื่องบินรบ ทีนี้มาดูตัวเลขทางการเงินกันบ้าง ในยุคที่ดอกเบี้ยสูงแบบนี้ สุขภาพทางการเงินของ NEER แข็งแกร่งแค่ไหนคะ
ถ้าจะให้พูดถึงจุดเด่นที่สุดในแง่ตัวเลขของ NEER นะครับ ก็คือการเติบโตของกำไร กำไรต่อหุ้นหรือที่นักลงทุนเรียกกันว่า EPS ของ NEER เนี่ย เติบโตอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เฉลี่ยปีละ 8-10%มาตลอดทศวรรษเลยครับ
โห 8-10%
ครับ ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในกลุ่มบริษัทสาธารณูปโภคขนาดใหญ่ 10 อันดับแรกของสหรัฐเลยนะครับ อย่างในปี 2024 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นปีที่ท้าทายมาก กำไรต่อหุ้นก็ยังโตได้ถึง 8.2%เลย
การเติบโตระดับ 8-10%ต่อปีสำหรับบริษัทในกลุ่มสาธารณูปโภคที่ปกติจะโตกันแค่ปีละ 2-3%นี่ ถือว่าโดดเด่นมาก ๆ เลยนะคะ พอเห็นตัวเลขนี้ก็เข้าใจได้ว่าทำไมตลาดถึงชอบ แต่การให้ค่า PE ratio สูงถึง 26.3 เท่า ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของกลุ่มอยู่ที่ประมาณ 18-20 เท่า มันสะท้อนความคาดหวังที่สูงเกินไปหรือเปล่าคะ มีความเสี่ยงไหมว่าถ้าเกิดโตพลาดเป้าไปนิดเดียวราคาอาจจะโดนเทขายหนักได้
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นั่นคือความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องพิจารณาเลย การที่ตลาดให้ valuation ที่สูงกว่ากลุ่มเกือบ 50%ก็เพราะตลาดไม่ได้มอง NEE เป็นแค่บริษัทสาธารณูปโภคธรรมดา แต่มองว่าเป็น growth utility หรือบริษัทสาธารณูปโภคที่มีการเติบโตสูงจากธุรกิจพลังงานหมุนเวียน
อ๋อ อ
ครับ ตลาดกำลังเดิมพันว่า NEER จะสามารถเติบโตได้ตามเป้าจากเทรนด์ AI และ Data Center ซึ่งถ้าทำได้ valuation ระดับนี้ก็อาจจะสมเหตุสมผล แต่ถ้าทำไม่ได้อย่างที่ถาม ก็มีความเสี่ยงที่จะถูกปรับลด valuation ลงมาเช่นกันครับ
การเติบโตที่สูงขนาดนี้ แน่นอนว่าต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลเลยนะคะ ซึ่งก็มักจะมาคู่กับหนี้สินก้อนโต ในภาวะดอกเบี้ยแบบนี้ เรื่องหนี้ของ NEER น่ากังวลแค่ไหนคะ
เรื่องหนี้เป็นประเด็นสำคัญของธุรกิจนี้ครับ อัตราส่วนหนี้สินต่อทุน หรือ DE ของ NEER อยู่ที่ประมาณ 1.65 เท่า ซึ่งถ้าเป็นระดับปกติของธุรกิจที่ต้องลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ แต่สิ่งที่ NEER บริหารจัดการได้ดี คือโครงสร้างของหนี้ครับ โดยเฉพาะในฝั่งของ NEER ที่เป็นโครงการพลังงานหมุนเวียน พวกเขาใช้หนี้ประเภทที่เรียกว่า non-recourse debt เป็นหลัก
Non-recourse debt พอจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมคะว่า มันคืออะไร แล้วช่วยจำกัดความเสี่ยงยังไงคะ
ได้ครับ พูดง่ายๆก็เหมือนกับการที่เราไปกู้เงินธนาคารเพื่อซื้อคอนโดมาปล่อยเช่า โดยใช้ตัวคอนโดนั้นเป็นหลักประกันเท่านั้นครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาในอนาคต เช่น หาคนเช่าไม่ได้ จนเราไม่มีเงินผ่อนต่อ ธนาคารจะยึดได้แค่คอนโดห้องนั้น แต่ไม่สามารถมายุ่งกับบ้านหลักหรือทรัพย์สินอื่น ๆ ของเราได้
เข้าใจแล้วค่ะ
NEE ก็ใช้โครงสร้างแบบนี้กับโครงการโรงไฟฟ้าแต่ละแห่งครับ คือกู้เงินโดยใช้ตัวโครงการเป็นหลักประกัน ถ้าโครงการไหนมีปัญหา เจ้าหนี้ก็จะจำกัดความเสียหายอยู่แค่ในโครงการนั้น ไม่สามารถลามมาถึงบริษัทแม่หรือ NEE ได้ มันเป็นการสร้างกำแพงกั้นความเสี่ยงระหว่างโครงการต่างๆ ครับ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ เป็นวิธีบริหารความเสี่ยงที่ฉลาดมาก แล้วสำหรับนักลงทุนที่มองหากระแสเงินสดจากเงินปันผลด้วยล่ะคะ NEE ยังตอบโจทย์อยู่ไหม
ยังน่าสนใจมากครับ NEE เป็นหนึ่งใน Dividend Aristocrats
ค่ะ
ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกบริษัทที่จ่ายเงินปันผลเพิ่มขึ้นต่อเนื่องมาอย่างน้อย 25 ปี ซึ่ง NEE ทำได้ถึง 31 ปีแล้ว และที่สำคัญบริษัทยังมีนโยบายที่ชัดเจนว่าจะเพิ่มเงินปันผลในอัตราประมาณ 10%ต่อปี ต่อเนื่องไปจนถึงปี 2026 เป็นอย่างน้อย ปัจจุบันอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลอยู่ที่ประมาณ 2.73%ครับ ถือว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างการเติบโตของราคาหุ้น แล้วก็กระแสเงินสดจากปันผลครับ
ตัวเลขดูดี มีการเติบโตที่น่าประทับใจ แต่ราคาก็สะท้อนความคาดหวังไปพอสมควร อะไรคือสิ่งที่ทำให้ NEE แข็งแกร่งกว่าคู่แข่ง และทำให้ตลาดเชื่อมั่นจนให้มูลค่าสูงขนาดนี้คะ ต้องมีความได้เปรียบในการแข่งขัน หรือ moat ที่แข็งแกร่งมากๆ ซ่อนอยู่แน่
มีแน่นอนครับ และมันเป็นสิ่งที่ลอกเลียนแบบได้ยากมาก อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดคือความได้เปรียบจากขนาด หรือ scale advantage ในฐานะที่ NEE เป็นผู้ซื้อกังหันลมและแผงโซล่ารายใหญ่ที่สุดในโลกทำให้มีอำนาจต่อรองกับซัพพลายเออร์สูงมาก ได้ต้นทุนต่อหน่วยที่ต่ำกว่าคู่แข่งอย่างมีนัยสำคัญ พอต้นทุนต่ำกว่า ก็สามารถเสนอราคาขายไฟฟ้าที่แข่งขันได้มากกว่า หรือทำกำไรได้สูงกว่าครับ
เดี๋ยวนะคะ แต่ดิฉันได้ยินมาว่ามีอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญยิ่งกว่าต้นทุน นั่นก็คือเรื่องคิวการเชื่อมต่อระบบ นึกว่าใครมีเงินก็สร้างโรงไฟฟ้าได้เลย ไม่คิดว่ามันจะมีคอขวดตรงนี้ด้วย ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันสำคัญยังไง
ประเด็นนี้คืออาวุธลับที่แท้จริงของ NEE เลยครับ
อาวุธลับเลย
ใช่ครับ ปัจจุบันในสหรัฐการจะสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์ฟาร์มหรือฟาร์มกังหันลม และจะขอเชื่อมต่อเข้ากับสายส่งไฟฟ้าหลักของประเทศ หรือที่เรียกว่า Grid Interconnection มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะโครงข่ายสายส่งในหลายพื้นที่มันแออัดมาก เหมือนถนนที่มีรถเต็มไปหมด การจะสร้างทางเชื่อมใหม่เข้าไปต้องผ่านกระบวนการศึกษาผลกระทบ และขออนุญาตที่ซับซ้อนมาก ซึ่งทำให้เกิดคิวที่ยาวเหยียด บางพื้นที่อาจจะต้องรอคิวนานถึง 4-5 ปีเลยทีเดียว
4-5 ปีสำหรับบริษัทเทคโนโลยีที่ต้องการพลังงานสำหรับ Data Center เดี๋ยวนี้เวลานานขนาดนั้นคือรับไม่ได้เลยนะคะ แล้ว NEE ได้เปรียบตรงนี้ยังไงคะ
NEE ซึ่งเป็นผู้เล่นรายใหญ่ที่ทำธุรกิจนี้มานาน ได้ยื่นขอเชื่อมต่อโครงการต่างๆ ไว้ล่วงหน้าเป็นจำนวนมาก ทำให้ตอนนี้บริษัทมีโครงการที่ได้รับอนุมัติ และรอการเชื่อมต่ออยู่ในมือ หรือที่เรียกว่า backlog มากถึง 30 กิกะวัตต์
โห 30 กิกะวัตต์
ครับ ซึ่งขนาดของ backlog นี่เกือบจะเท่ากับกำลังการผลิตทั้งหมดของบริษัทไฟฟ้าขนาดใหญ่บางแห่งเลยนะครับ
หมายความว่าโครงการที่อยู่ในมือแล้วนี่เหมือนมีตั๋วทองเลยใช่ไหมคะ ใครอยากได้พลังงานด่วนๆ ก็ต้องมาคุยกับ NEE
ถูกต้องครับสำหรับบริษัทเทคโนโลยีที่ต้องการพลังงานสำหรับ Data Center อย่างเร่งด่วน ความเร็วคือเงินตรา พวกเขาไม่สามารถรอ 4-5 ปีเพื่อสร้างโครงการใหม่จากศูนย์ได้ทำให้ต้องหันมาหา NEE และความได้เปรียบมันซ้อนกันอยู่ตรงที่ NEE ยังสามารถอัปเกรดกังหันลมรุ่นเก่าในพื้นที่เดิม ที่เรียกว่า repowering หรือติดตั้งแบตเตอรี่เพิ่มเติมได้ทันที โดยใช้สิทธิ์ในการเชื่อมต่อระบบเดิมที่มีอยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่ต้องไปต่อคิวใหม่ นี่คือความเร็วที่คู่แข่ง ซึ่งต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ไม่สามารถทำตามได้เลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ พอเห็นภาพแล้วว่าทำไม NEE ถึงอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบมาก ทีนี้เรามาถึงไฮไลท์สำคัญที่เปลี่ยนภาพของ NEE จากหุ้นโรงไฟฟ้าธรรมดา ให้กลายเป็นหุ้นที่เชื่อมโยงโดยตรงกับเทคโนโลยี AI อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรก
จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมปี 2025 ที่ผ่านมานี่เองครับ เมื่อ NEE ประกาศความร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์กับ Google นี่ไม่ใช่แค่การเซ็นสัญญาขายไฟฟ้าแบบเดิมๆ ที่เคยทำกัน แต่มันคือการร่วมมือกันพัฒนา AI Data Center Campuses ขนาดใหญ่ระดับหลายกิกะวัตต์เลยทีเดียว
พอฟังแบบนี้แล้วมันหมายความว่าภาพใหญ่ของ NEE กำลังเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ จากเดิมที่เป็นแค่ผู้ขายไฟฟ้า ตอนนี้กลายเป็นเหมือน partner ในการวางโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานให้กับ Big Tech เลย
ใช่ครับ NEE จะเข้าไปช่วย Google วางแผนโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำเลย ตั้งแต่การหาที่ดินที่เหมาะสม การสร้างสถานีไฟฟ้าย่อย ไปจนถึงการจัดหาพลังงานสะอาดที่เสถียรและเพียงพอทำให้ Google สามารถขยายศูนย์ข้อมูลสำหรับ AI ได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงสุด มันเป็นโมเดลธุรกิจแบบใหม่ที่ยกระดับความสัมพันธ์จากแค่ผู้ซื้อผู้ขาย ไปสู่การเป็น strategic partner ซึ่งเป็นสิ่งที่บริษัทอื่นทำได้ยากมาก
พลังงานสำหรับ AI Data Center มันท้าทายมาก เพราะต้องทำงานตลอด 24 ชั่วโมงไม่หยุด แต่พลังงานหมุนเวียนอย่างลมกับแสงอาทิตย์มันมามาไปไปไม่เสถียร NEE จะแก้ปัญหานี้ยังไงคะ
คำถามนี้แหละครับ ที่นำไปสู่การตัดสินใจที่น่าทึ่งและเซอร์ไพรส์ตลาดอย่างมากของ NEE เพื่อตอบสนองความต้องการพลังงานที่ต้องมั่นคง และจ่ายไฟได้ตลอด 24 ชั่วโมง ที่ในวงการเรียกว่า Firm Power ซึ่งพลังงานหมุนเวียนอย่างเดียวให้ไม่ได้ NEE ได้ประกาศแผนที่จะนำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์โดนอาโนดในรัฐไอโอวาที่เคยปิดตัวไปแล้วกลับมาเดินเครื่องใหม่อีกครั้งครับ
โอ้โห การคืนชีพของนิวเคลียร์เลยเหรอคะ เรื่องนี้น่าประหลาดใจมาก เพราะกระแสโลกส่วนใหญ่ดูเหมือนจะต่อต้านนิวเคลียร์ ทำไมพวกเขาถึงเลือกเส้นทางนี้
เพราะนี่อาจเป็นทางออกเดียวที่ตอบโจทย์ความต้องการพลังงานมหาศาลและเสถียรของ AI ได้ครับ มีการประเมินว่า Data Center สำหรับ AI ขนาดใหญ่หนึ่งแห่ง อาจต้องการพลังงานเทียบเท่ากับเมืองทั้งเมืองเลยทีเดียว
ขนาดนั้นเลย
ครับ และจุดที่สำคัญที่สุดของดีลนี้คือ ไฟฟ้าทั้งหมด 615 เมกะวัตต์จากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้ จะถูกขายให้กับ Google ภายใต้สัญญาระยะยาว นี่คือสัญญาณการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่แสดงให้เห็นว่ากลุ่ม Big Tech ยอมที่จะจ่ายแพงขึ้น เพื่อให้ได้พลังงานสะอาดที่จ่ายไฟได้ตลอดเวลา มันบอกเราว่าพลังงานหมุนเวียนอย่างเดียวอาจไม่พออีกต่อไปแล้ว
พอฟังแบบนี้แล้ววิสัยทัศน์ของผู้บริหาร NEE นี่มองไปไกลกว่าแค่การเป็นผู้นำด้านพลังงานหมุนเวียนแล้วสินะคะ
แน่นอนครับ CEO ของบริษัทคุณจอห์นเคทชัมมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนว่า NEE คือ All of the Above Energy Company คือพร้อมที่จะใช้พลังงานทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นลม แสงอาทิตย์ แบตเตอรี่ก๊าซธรรมชาติ หรือแม้แต่นิวเคลียร์ เพื่อแก้ปัญหาคอขวดด้านพลังงานให้กับอุตสาหกรรม AI โดยเฉพาะ นี่คือการวางตำแหน่งบริษัทให้เป็นผู้กุมโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในยุคปฏิวัติทางเทคโนโลยีครั้งนี้ครับ
ฟังดูแล้วภาพรวมมีแต่เรื่องดีๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ แต่แน่นอนว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แล้วความเสี่ยงที่ต้องจับตามองของ NEE คืออะไรบ้างคะ
ความเสี่ยงหลักๆ มีอยู่ 3 ด้านครับ อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดและกระทบทั้งอุตสาหกรรมคือ อัตราดอกเบี้ยขาขึ้น เนื่องจากธุรกิจนี้ใช้เงินลงทุนและเงินกู้สูงมาก ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นก็หมายถึงต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้น ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่ออัตรากำไรได้โดยตรง
อืม
และในอีกมุมหนึ่ง มันยังทำให้หุ้นปันผลแบบ NEE น่าสนใจน้อยลงเมื่อเทียบกับการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลที่แทบจะไม่มีความเสี่ยง
แล้วอีกสองด้านล่ะคะ
ความเสี่ยงที่ 2 เป็นเรื่องโครงสร้างภายในที่ค่อนข้างซับซ้อน นั่นคือปัญหาของบริษัทลูกที่ชื่อ NextEra Energy Partners หรือ NEP ครับ NEP ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่เหมือนเป็นลูกค้าภายในที่คอยซื้อโรงไฟฟ้าที่สร้างเสร็จแล้วจาก NER เพื่อให้ NER ได้เงินสดก้อนใหม่กลับไปลงทุนพัฒนาโครงการใหม่ๆ ต่อไปได้ เป็นนกลไกในการหมุนเวียนเงินทุนครับ
ฟังดูเป็นกลไกที่ดีแต่ปัญหาอยู่ตรงไหนคะ
ปัญหาคือ พออัตราดอกเบี้ยในตลาดสูงขึ้น ต้นทุนการกู้ยืมเงินของ NEP ก็สูงขึ้นตามไปด้วยทำให้ความสามารถในการซื้อสินทรัพย์จาก NER ลดลง มันก็เหมือนกับว่า ท่อที่เคยใช้ส่งเงินกลับไปให้ NER เริ่มตีบตัน
อ๋อ
ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่กลับมาทำให้การเติบโตของ NER ชะลอตัวลงได้ในอนาคต นี่เป็นประเด็นที่ตลาดกังวลและจับตามองอย่างใกล้ชิดมาตลอดครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเหมือนจุดอ่อนในโครงสร้างที่ต้องระวัง แล้วความเสี่ยงสุดท้ายล่ะคะ
ความเสี่ยงสุดท้ายคือเรื่องที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของบริษัท นั่นคือห่วงโซ่อุปทานและการเมืองครับ อุปกรณ์สำคัญอย่างแผงโซล่าร์และแบตเตอรี่ ส่วนใหญ่ยังต้องพึ่งพาการผลิตจากต่างประเทศโดยเฉพาะจีน ความขัดแย้งทางการค้าระหว่างประเทศ หรือนโยบายกีดกันทางการค้า อาจทำให้ต้นทุนอุปกรณ์เหล่านี้สูงขึ้นได้ในอนาคต แม้ NER จะพยายามกระจายความเสี่ยงแล้ว แต่ก็ยังคงได้รับผลกระทบจากราคาในตลาดโลกอยู่ดีครับ
ได้ภาพที่ครบถ้วนทั้งโอกาสและความเสี่ยงเลยค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมของ NextEra Energy ในวันนี้ก็คือ การผสมผสานที่ลงตัวระหว่าง ความมั่นคงของธุรกิจสาธารณูปโภคแบบดั้งเดิมผ่าน FPL ที่เปรียบเสมือนฐานที่แข็งแกร่ง และการเติบโตที่ก้าวกระโดดของธุรกิจพลังงานหมุนเวียนผ่าน NER ซึ่งตอนนี้มี AI เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทรงพลังมากที่สุด
ใช่ครับ แม้ราคาหุ้นอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนหุ้นเทคโนโลยีโดยตรง แต่ NEE ได้วางตำแหน่งตัวเองเป็นผู้กุมโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่สุด ซึ่งอยู่เบื้องหลังการปฏิวัติทางเทคโนโลยีครั้งนี้ ถ้าเชื่อว่าอนาคตคือ AI และ AI ต้องการพลังงานสะอาดจำนวนมหาศาล NEE ก็คือผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบที่สุดในเกมนี้ครับ และประเด็นที่น่าขบคิดต่อจากข้อมูลทั้งหมดนี้ก็คือ การที่บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Google ซึ่งเป็นผู้นำด้านความยั่งยืนมาตลอด ยอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสนับสนุนการนำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กลับมาใช้ใหม่ มันกำลังสะท้อนภาพที่ชัดเจนขึ้นว่า พลังงานหมุนเวียนเพียงอย่างเดียว อาจไม่สามารถตอบสนองความต้องการพลังงานที่ต้องมั่นคง และจ่ายไฟได้ตลอด 24 ชั่วโมงของ AI ได้ หากการปฏิวัติ AI ครั้งนี้ต้องการพลังงานในสเกลที่ใหญ่ และมีเสถียรภาพสูงกว่าที่เคยคาดการณ์กันไว้มาก ๆ นี่อาจหมายถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในทิศทางการเปลี่ยนผ่านพลังงานของโลกหรือไม่ และเทคโนโลยีพลังงานที่หลายคนมองว่าเป็นยุคเก่า อย่างนิวเคลียร์อาจจะต้องถูกนำกลับมาพิจารณาในบทบาทใหม่ที่สำคัญกว่าเดิม อย่างที่เราคาดไม่ถึงก็เป็นได้ครับ